สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามารีวิว อีสกินะครับ พิคโกโร่นะครับที่เราเรียกกันหรือ TPC 153 นะครับ เอาข่าวดีนิดนึงแล้วกันคันนี้ หลุดจอง เราสังเกตนะครับ หางเขาจะปรับความลึกตื้นเองนะ ลองสังเกต สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามารีวิว อีสกินะครับ พิคโกโร่นะครับที่เราเรียกกันหรือ TPC 153 นะครับ เอาข่าวดีนิดนึงแล้วกันคันนี้ หลุดจอง คันนี้หลุดจองนะครับ คันนี้หลุดจอง ใครสนใจสามารถมารับได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใช่ครับ
ขั้นแรกนะครับเข้ามาใน LINE นะครับแล้วกดที่หน้าหลักหน้าหลักนะครับด้านล่างซ้ายมือมีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับจากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับกด1ครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับตามที่ผมชี้เลย QR code นะครับกดไปปุ๊บสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับลิงก์เด้งมากดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมานะครับอันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube Line นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับอันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับสามารถกดเข้าไปได้ แล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับแรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับรถขุดเล็กรถพรวนดินเดินตามนะครับอันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่2กดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับคลิกเข้าไปอันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับให้ชม LINE คลิกไปที่ LINE ได้เลยจากนั้น LINE Official นะครับเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็กดบวกนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับให้ชมแล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง LINE และ Facebook นะครับ
ตั้งแต่วันลงคลิปเลย
ไม่ต้องรอคิว2 เดือน ไม่ต้องรอกุมภา
แล้วก็ไม่ต้องรอรถด้วยประเด็น
ใช่ครับ
รถตอนนี้ญี่ปุ่นก็ไม่เหลือสักคัน
มีเลยส่งได้เลยคันนี้บอกเลยว่าเช็ค full
ฟูลเลยนะครับ
full ทุกอย่างลูกปืนทุกเม็ด
มี
เปลี่ยนใหม่หมด
ลูกปืนนี่กี่ลูกพี่คันนี้
รวมๆแล้ว30 กว่าลูกครับ
30กว่าลูกนะครับเฮ้ยมันไปอยู่ตรงไหน
อยู่ตาม roller ทุกจุดเลย
roller หนึ่งลูกมีอยู่ประมาณ2ลูกถูกต้องไหมพี่2 ลูกนะครับลูกปืน
2ตัว ลูกปืน roller 1ลูกมี 2ตัวล้อนำล้อตาม roller นะครับ ซีลเพลาเดินเพลาขับเปลี่ยนทิ้งหมด
แค่ลูกปืนอย่างเดียวก็น่าจะมี
ก็ <laughs> เยอะอยู่ครับเยอะเยอะเลยแหละ
ร่วมหมื่นเนาะ นะครับ แค่ลูกปืนนะครับร่วมหมื่นนะครับพิคโกโร่คันนี้ใครสนใจมารับได้เลยในราคา 165,000 บาท บอกเลยว่าโอ้โห ดูไบโอ้โห
ใหม่ทั้งหมดนะครับใบใหม่ทั้งหมดนะครับ
ใบใหม่นะครับ ใบใหม่นะครับ อันนี้เราลองพรวนเนาะเป็นการ test นะครับ บอกเลยว่าคันนี้
บอกเลยว่าถ้าเกิดไปตีเลนเนี่ยนะกระจาย เพราะ ว่าใบตัวนี้เป็นเหมือนใบยกล่องเลย
full option เหมือนใบสาดินนะครับ
นะครับจะเป็นใบออกแบนตีกระจายแน่นอน
แล้วข้อดีของ Piccolo อีกหนึ่งอย่างก็คือ ลุยเนาะ
ใช่ครับ ลุยลมไม่กลัวน้ำหนักลดน้อยนะครับ
นาเนอ ลม
ตีนตะขาบกว้าง แล้วก็ตัวนี้มันจะมีอยู่พิกโลนะครับ จะมีอยู่2รุ่น จะเป็น 15 และ 153 15 จะเป็นสีเหลืองนะครับ 153 จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกได้ว่าจะเป็นรุ่นพี่ของ 15 เนื่องจากว่าเขาจะมีตัวระบบช่วยเลี้ยวเข้ามาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในหล่มในเลนอย่างเงี้ยในระยะการเลี้ยวครับ มันจะง่ายขึ้นก็คือจะหมุนตัวได้เลย
หมุนรอบตัวเดี๋ยวไปดูคลิปด้านหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับหมุนตัวเนาะ
ใช่ครับ
หมุนตัวเบื้องต้นก็คือล้อหนึ่งมาด้านหน้าล้อหนึ่งวนกลับหลัง
ใช่ครับจะหมุนกลับทันทีหมุนย้อนทันที ถ้าเกิดเป็น 15 จะมีแค่ช่วยเบรก จะเป็นแค่ช่วยเบรกนะครับจะไม่มีช่วยเลี้ยว
เหมือนล้างไว้เฉยๆ
ใช่ครับ
อันนี้คือได้แบบแมคโครเลยเรียกงั้น
อย่างนั้นเลยก็คือมันจะเลี้ยวง่ายตีวงได้แคบถนอมแท็กนะครับ
นะครับ
ถนอมช่วงล่าง
ใครสนใจก็จัดได้นะครับแล้วก็แจ้งไว้เลยว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นจริงๆ
ใช่ครับ
pre-order ตอนนี้ก็ของหมดแล้ว
ไม่มีเลยแหละ
แต่คันนี้จะหลุดจอง 165,000 บาทนะครับสนใจจัดได้เลยพร้อมรับเลยคันนี้
ใช่ครับพร้อมส่งพร้อมใช้
มาดูการบำรุงรักษาของ Piccolo บ้างแล้วกันสำหรับคนที่จะได้คันนี้ไป
จุดแรกเลย
ต้องทำอะไรบ้าง
เผื่อเป็นการกรณีศึกษา
นะครับ
นะครับ ก็จุดแรกเลยก็เป็นน้ำมันเครื่องเลยหัวใจหลักถ้าเครื่องดีทุกอย่างก็โอเคหมดนะครับ
นะครับ
จุดท้ายนะครับ เราจะทำเป็นน็อต QC ไว้ให้ทุกจุดนะครับ
สีแดงนะครับ
สีแดงไม่ใช่ว่าห้ามถอดนะครับ ในนะของเราก็คือเอาไว้ให้ถอด
ต้องถอด นะครับ
แล้วทำไมถึงทำเป็นสีแดงไม่ทำเป็นสีอื่น มันมองเห็นง่าย อยู่ไหนก็เห็นนะครับ
นะครับ
มองง่าย จุดเติม เปิดขึ้นมาเลยครับ
วิง
จุดเติมอยู่ด้านบนเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ 40 ของดีเซล
เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ จุดท้ายอยู่ด้านข้างตรงนี้ จะเป็นเลสวัดดึงอยู่ตรงนี้นะครับ
เลดวัดนะครับตัวนี้
เปลี่ยนทิ้งเรียบร้อยไม่ต้องห่วงน้ำมันคือน้ำมันหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำเขียวครับ
นะครับตัวนี้
เขียวๆไปรุ่นชอบ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันดีเซลเนาะ
ถังน้ำมันดีเซลนะครับ เป็นถังพลาสติกนะครับ
บอกเลยว่าวิ้งมากคันนี้
กรองอากาศอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ชุดฟิวส์คุมอยู่ตรงนี้ด้านหน้า นะครับ จุดที่ 2 จะเป็น UDT หรือ Power Tag นะครับกึ่งอัตโนมัตินะครับ เปิดออกมานะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลย
ฝาดำๆนะครับ
ตัวนี้ บอกเลยว่าถ้าเกิดจะ service ทีหนึ่งนะครับ ต้องซื้อมา ถังนึงยังไม่พอนะครับ เพราะตัวนี้ใช้อยู่ 22 ลิตรนะครับ
22 ลิตรนี่เราทำไหมพี่เยอะนะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้โห 22 ลิตรเราก็ทำให้ลิตรหนึ่งก็
เปลี่ยนทิ้งเลยครับเพื่อความสบายใจ ก็หลายหลายร้อยเยอะ
นะ <laughs> ครับ อันนี้คือโอ้ย
เพื่อคุณภาพครับทำได้
เรียกว่า คันนี้ทำไปน่าจะมี 20,000 บ
บวกครับบวกแน่นอน
วกนะครับ ที่เราเช็คให้ไปนะครับ
ในการ service นะครับ เพราะว่าสายพานทั้งคันมีเส้นเดียวก็เปลี่ยนทิ้งไปแล้วลูกปืนมีกี่ลูกเปลี่ยนทิ้งหมดเลย
แล้วก็ รถ pre-order หรือเรียกว่ารถทุกคัน ถ้ามาเป็นพิคโกโลเราทำอย่างนี้ให้ทุกคันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ
มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ
แบตเตอรี่ล่ะพี่แบตเตอรี่
ใหม่อยู่แล้ว แบตอยู่นี่ครับ
แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับแอบอยู่ด้านล่างนะครับแบตใหม่นะครับ
แบตใช้เป็นแบต 19L
19L นะครับ ลูกหนึ่งก็ 2,700 บาท โอ้โห
ครับผม
165,000นี่บอกเลย
บอกว่าฟู คุ้
<laughs> คุ้มนะครับ
มมากครับ
อ่ะ มีอะไรอีกไหมพี่ การบำรุงรักษา
พอมีจุดเติมมันก็ต้องมีจุดให้ดูว่ามันแค่ไหนอ่ะ มันมีอยู่หรือเปล่ามันขาดไหมเรามาดูด้านข้างนะครับ
ตาแมวเนาะ ตาแมวนะครับ
ดูที่ตาแมวได้เลยนะครับ ส่วนจุดเด่นทายอย่างที่ผมบอกก็คือใต้ท้องก้มลงไปต้องเจอนะครับ
นี่เนาะ
เป็นน็อต QC หัวสีแดง
อยู่ตรงไหนครับ
จุดที่ล่างที่สุด ต่ำที่สุดของรถ ใต้ท้องเลย
ต่ำที่สุดของรถนะครับ
น็อต QC หัวสีแดง
น็อต QC สีแดงนะครับ
นะครับ
อ่ะ
ต่อมายังไม่หมดน้ำมันเกียร์ เป็นเบอร์ 90 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 90 จะมี 2 จุด ใช้อยู่ 1.5 ลิตรนะครับ 1 จุดคือตรงนี้นะครับ จุดเติมอยู่นี่เลย กระปุกนี้ใช้อยู่ 1 ลิตร
1 ลิตรนะครับ
นะครับเลี้ยงโซ่ 1 ตัว สเตอร์ 2 ตัวนะครับ ส่วนจุดท้าย อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมหัวสีแดง เห็นไหม
มันน่าจะหมุนอยู่เห็นแล้ว
จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมหัวสีแดงนะครับ 1 ลิตร จุดที่ 2 ตรงนี้ อันนี้ใช้แค่ครึ่งลิตรนะครับ คือเลี้ยงกระปุกเล็กนิดเดียว ใช้ครึ่งลิตรเป็นเบอร์ 90 นะครับ
พวกนี้เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดแล้ว
เปลี่ยนทิ้งหมดเลย เปิดมาไม่เขียวนะครับ
เดินมาตบหัวได้เลย
เดินมาโตได้เลย <laughs> เปิดมาต้องเขียวนะครับ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดขาวน้ำก็เข้า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราปิดสนิทหมดนะครับ
แต่อย่างน้ำมันเครื่องอาจจะมีดำนิดนึง
ใช่ครับ เนื่องด้วยว่าเครื่องดีเซลนะครับ เป็นห้องเครื่องที่ค่อนข้างที่จะบอกได้ว่าสกปรกนะครับ ก็คือ เติมลงไปแล้วก็สตาร์ททีนึง มันก็ออกดำมาแล้ว
ก็ดำแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ฝัดเราไม่ได้ล้างขนาดนั้นด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ เราไม่ได้รื้อล้าง
โหถ้าฝัดขนาดนั้นนี่ก็จุก
เอาเรื่องครับ เอาเรื่องเหมือนกัน
แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วมาแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นครับมีอะไรบ้างครับพี่
การใช้งานมาเลย เริ่มมาเลยตรงนี้ จะเป็นชุดของเกียร์นะครับ เป็นเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังจะแยกอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างพวงมาลัย ส่วนชุดเกียร์ ก็จะมีเกียร์ว่างนะครับ มี 1 2 3 4 นะครับ ชุดเกียร์ตัวเดินนะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็มี 4 เกียร์ทั้งหมด เดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 ว่าง่าย แล้วก็มี
นะครับ
low high แยกไว้ตรงนี้
ก็มีทั้งหมด
ก็เป็นช้ากับเร็ว
8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลัง
ถูกต้อง
ย่อยๆนะครับยังไม่รวมกับคันเร่งของเรา
ใช่ แล้วแต่จะเติมคันเร่งความแรงไปอีกนะครับ เกียร์พรวนดิน PTO นะครับ PTO ตัวนี้ก็จะมี 1 กับ 2 มองว่าเหมือนน้อย แต่ว่ารอบจัดมาก นะครับ มี 1 กับ 2 เกียร์ แล้วก็มี 2 เกียร์ว่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพรวน reverse
Reverse นะครับ
แล้วมันเอาไว้ใช้ทำอะไร reverse เวลาหญ้าพันเยอะๆครับขี้เกียจออกไปดึงเล่น ยกหางขึ้นใส่ reverse เลยหญ้ากระเด็นออกหมด
หรือว่าจริงๆการพรวนดินละเอียดขึ้นไหมเกี่ยวไหมพี่ถ้าเป็นรถพวกนี้
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เขาจะเป็นการกินกำลังรถเกินไป
โอเคแล้วก็ เกียร์ตรงนี้2เกียร์แล้วก็นับตรงนี้ด้วยไหมความเร็วหรือ
ความเร็วจะตัวนี้จะไม่เกี่ยวครับจะบังคับไว้แค่ตัวเดินอย่างเดียว
เหมือนกัน โอเคจะแยกกัน โอเค
แล้วก็แน่นอนก็จะมีชุดไฟเลี้ยวนะครับ มาตรฐาน
ไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟหน้านะครับ แต่มีจะเป็นยกนิดนึงครับอาจจะมีเดือยตรงนี้ไปนิดนึง
เอาถูกไหม เดือยนิดนึงนะครับต้องยกนิดนึงนะครับ
แล้วก็ ยกขึ้นนิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือถอยหลัง
ยกนิดนึง
ยกแล้วก็ดึงนะครับ
โอเค
แล้วก็อย่างที่บอก15กับ153จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ15นะครับก็จะมีแค่ ปลดธรรมดาแล้วก็ช่วยเลี้ยว แต่153ขึ้นมาก็คือจะปลดได้มาอีกก็คือ1ตัวจะเป็นตัวเลี้ยวหมุนก็คือสามารถ
วนได้เลย
กระชับวงตีได้ดีมากนะครับ ลุยเลนนี่หมุนพืชหมุนพืชดีไม่ดีคันนี้มี belt ให้นะครับเผื่อลูกค้าตกรถ
มีเบ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหมุนเร็วมาก
ลให้นะครับ
มี belt ให้นะครับ ใส่ไว้
ก็ดี
ดีครับไม่ตกรถ
โอเค
การ์ดเกิดมีครบหมดนะครับ การ์ดแข็งแรงไม่ต้องห่วง มาฝั่งนี้แน่นอนครับสวิตช์กุญแจคันนี้ยังมีเผาหัวอยู่นะครับเผาหัวจะเป็นแยกอยู่กับกุญแจนะครับก็จะเป็นดับเครื่องเปิดนะครับ นี่ใส่เกียร์ถอยไว้ เผาหัวนะครับล็อกที่3ล็อกสุดท้ายคือสตาร์ทแน่นอนครับสตาร์ทไม่ติดถ้าไม่เหยียบคลัตช์นะครับทุกครั้งเลย
ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หรือสตาร์ทเครื่องนะครับต้องเหยียบคลัตช์ ไม่งั้นไม่ติด
อ่ะต่อมาเป็นระบบอะไรพี่ตรงนี้
นะครับ คันเร่งจะมี 2 จุดอาจจะมีคันเร่งมือหรือคันเร่งตายตัวนะครับเป็นคันเร่งมือแล้วก็มีคันเร่งเท้านะครับอยู่ตรงนี้
อ๋อคันเร่ง
ส่วนตรงนี้ก็คือเบรกสามารถล็อกได้กันลื่นกันไหล นะครับปลดล็อกนะครับล็อกก็เหยียบลงแล้วก็ล็อกไว้
โอเค
นะครับกระจกมองหลัง เดิมๆญี่ปุ่นครับ
เดิมๆอ่ะ
ต่อมาจะเป็นชุดของตัวหางละทีนี้ก็แน่นอนเขาก็จะเป็นลง แล้วก็ขึ้นนะครับขึ้นกับลงปกตินะครับอยู่ทำงานอยู่ตรงกลาง
ไปแล้วนะครับ
ปรับระดับหางนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของรถญี่ปุ่นที่ต้องมีทุกคันเลยนะครับ
เรียกว่าปรับลึกตื้นแล้วกันเนาะ
ปรับระดับลึกตื้นได้เลยในการพรวนดินเราไม่ต้องคอยกังวลว่าหางจมเกินไปเราต้องมายกขึ้น แล้วมันลอยเกินไปเราต้องเอาลงนะครับอันนี้ไม่ต้องเลยลูกค้าสามารถทิ้งหางลงเสร็จปุ๊บเซตระดับได้เลยมีประมาณ10ระดับ ก็คือความลึกที่ต้องการนะครับอยากได้ระดับไหนใส่ไปเลยเอากลางๆไว้ก่อนลองพรวนดูเฮ้ยโอเค มันได้กำลังดีไว้ แล้วก็เวลาพรวนไปถ้าเกิดมันจมเกินไปกว่าระดับที่เราเซตไว้เขาจะดึงตัวขึ้นมาเอง พอดึงขึ้นมาพ้นหางเขาตกได้ที่เขาก็ลงมาขึ้นลงขึ้นลงเอง
ก็คือเรียกว่าดินสูงดินต่ำก็คือเขาปรับให้หมดเลย
ใช่ครับขึ้นลงเองไม่จมเกินไปไม่ลอยเกินไปนะครับอาจจะมีเป็นขึ้นนิดนึงเพราะว่าในจังหวะที่เขาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็ปรับเอียง เอียงองศาก็จะมีเปิดปิดระบบอันนี้ปิดระบบเพื่อที่จะมาใช้เอียงแมนนวล นะครับ ถ้าเกิดจะใช้เป็น auto ล่ะก็เปิดมาเป็น auto ซะ
ออโต้ก็คือเขาจะ
auto ก็คือระดับหางนะครับตัวรถกับหาง ตอนแรกคือเขาจะไปด้วยกันอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าตอนใดที่ตัวรถเอียงนะครับ หางยังแนบพื้นอยู่เหมือนเดิม ตัวรถก็จะกลับมาแต่หางเขาจะอยู่ที่เดิมแต่ตัวรถจะสามารถหมุนไปได้
นะครับ
เอาจริงๆก็คือตัวรถมันเหมือนเดิมครับแต่ว่าหางครับเขาสามารถพลิกแพลงไปได้ตลอดเวลาก็คือให้กินหน้าดินหน้าเสมอตลอดเวลานะครับ
ปรับเอง โอเค
แล้วก็ตัวสุดท้ายหมุนมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัวปรับละหาง จะเป็นปรับออโต้ที่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้หางเอียงไปในองศาที่เท่าไหร่
ก็คือละเอียดเนาะ
ใช่ โอเค
ลองเรื่องหางก่อนแล้วกันพี่สตาร์ทดูเลย มีอะไรอีกไหมเหลืออะไรไหมหมดยัง
หมดแล้วเดี๋ยวจะลองลมๆให้ดู
โอเค พาดูว่าหางไฟฟ้ามันแจ๋วขนาดไหน ยกเองนะครับ
จะเห็นไหมครับ สมมติว่าเราพรวนดินอยู่ เราพรวนอยู่ระดับนี้ เราเซตไว้ระดับกลางนะครับพรวนอยู่ หางมันจมเกินไปปีกตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นมา เขาจะขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นพอเขาได้ระดับเขาก็ลง อย่างนี้นะ ครับ
The Matrix วะเนี่ยพี่ยกหางได้เนี่ย
เขาเรียกว่าหางออโต้นี่แหละครับข้อดีของเขาเลยก็คือลูกค้าไม่ต้องมองหลังมองหน้าชิวๆอย่างเดียวเลยพรวนดินยาวๆไปเลยนะครับ
เราก็แค่หาระดับที่เราพอใจ
ใช่ก็คือเรากำหนดไว้แล้วเราไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องมาคอยเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงนะครับมองหน้าอย่างเดียว ตัวนี้ก็คือทุกคันที่เขาต้องมีนะครับ แล้วต้องใช้ได้จริง แล้วก็ส่วนตัวปรับ ตัวนี้ครับเนื่องจากว่าตอนที่เราถ่ายคลิปเนี่ยเราตีเป็นดินแห้งอยู่ แน่นอนถ้าเกิดมันกินแบบลึกเลยไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตีเลนแน่นอนมันตีง่าย เราสามารถปรับได้นะครับว่า ถ้าเกิดเราปรับตัวนี้ก็คืออยากให้ลึกกว่านี้ลึกกว่านี้ก็ เปิดออกมาครับ เซตระดับมา ไม่จุดนี้ก็จุดนี้นะครับจะ2จุดกลางจะเป็นจุดกลางแล้วก็จุดบนสำหรับตีเลนนะครับ
ก็คือลึกๆเลย
จะตีได้ลึกเลย
แต่เราก็ต้องดูก่อนเนาะว่าดินตรงนั้นมันเลนจริงๆหรือเปล่าเลนหรือดิน
แต่หางออโต้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับใช่แต่เขาจะกินได้ลึกกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับ
ลึกกว่าเดิม เอียงให้หน่อยพี่
ยกหางขึ้นดู
ยกหางขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวไม่ชัด การเอียงหางนะครับ
อันนี้เป็นแมนนวลนะครับเป็นนวล
แมนนวลนะครับ
เอียงหาง เราจะค้างไว้อย่างนี้เราจะลองดูออโต้
อันนี้คือหมุน
นี่พอเปิดออโต้ปุ๊บเขาจะวิ่งกลับมาเอง
สังเกตนะครับไม่ตรงกับรถ แต่ตรงกับพื้น
เขาจะขนานพื้นจะไม่ขนานกับรถ เราสามารถปิดเปิดระบบได้ครับกำหนดได้ นี่คือคำนิยามว่าหางไฟฟ้า
นะครับ
นะครับ มันต้องใช้ได้จริง
โอเค เราสังเกตนะครับหางเขาจะปรับความลึกตื้นเองนะ ลองสังเกต อันนี้ปรับเพิ่มนะครับ ปรับเพิ่มล้อหนึ่งจะถอยหลังล้อหนึ่งจะมาด้านหน้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคันนี้ Piccolo TPC 153 นะครับมีเลข 3 เพิ่มมานะครับสำหรับรุ่นใหม่ ของ Piccolo คันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปพวนให้ดูคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะครับ
อ่า
แต่จริงๆเขาเหมาะกับเลนเนาะแต่เราไม่มีเลนให้ลงจริงๆ
ใช่เราไม่มีเลนให้ตีเราก็ตีแห้งๆให้ดูเนี่ยบอกเลยครับว่าการตีแห้งกับตีเลนตีแห้งกับตียากกว่าครับเพราะว่าดินมันแข็ง
อยากโคตรอยากลองเลย แข็งกว่า
ใช้กำลังเยอะกว่าการตีเลนนะครับ
เลนที่เขากลัวก็แค่จม
ใช่ครับแต่คันนี้
ล้อแท็ก
เขาจะไม่กลัวหรอก
ก็ไม่มีให้กลัวแล้วครับ
เพราะว่าแท็กเขากว้าง
ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจสามารถจองได้เลย
จองได้เลยมารับได้เลย
แล้วก็ ขออนุญาต นับตาม ใครโอนก่อนได้ก่อนแล้วกัน
ใคร ใครโอนก่อนได้ก่อนนะครับ
นะครับแล้วก็
เพราะมีแค่คันเดียว
ล้อแท็กอย่างนี้มีอีกไหมถ้าตอนนี้มีก็คือมี10แรงนะครับสามารถดูได้ขวามือชื่อคลิปมีสามเหลี่ยมชี้ลงกด1ครั้งรายละเอียดคลิปเด้งลงมานะครับจะเป็นรถไถที่เรามีทั้งหมดเลยทั้งล้อยางและล้อแท็กลองไปดูกันได้
อ่า
แล้วก็ในการอยากได้พิกโกโลอย่างนี้นะครับติดตามหน้า Facebook จะมี pre-order มาเรื่อยๆใช่แต่เรียกว่าถ้าหลุดจองนี่เป็นคันแรกของพิกโกโลเลยที่หลุดจอง
ใช่ต้องแอบมองเรื่อยๆนะครับ ใช่
คันแรกนะครับใครสนใจก็จัดได้เลยในราคา 165,000 บาท Full Option อย่างนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ